ครับสวัสดีครับผมคุณปุ้นวชิรวัฒน์ รุจิวรพัฒน์นะครับก็ยินดีครับที่รับคำท้าของน้องหยก Yossaral Sriphongira นะครับที่จะมาร่วมทำบุญนะครับให้ในโครงการ Ice Bucket Challenge นะครับที่จะเป็นโครงการที่จะ ช่วยเหลือผู้ที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเข้าสู่ เอ แอล เอส แห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีน้ำแข็งนะครับวันนี้นะครับมีน้ำแข็งนะครับ ที่จะนะฮะสาดลงที่ที่ตัวเราเพื่อจะดูว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับวันนี้ผมก็จะ เริ่มทำเลยครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ท้าเลยรับคำท้าแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ โอ้ย โอ้โหเย็นจริงๆครับงานนี้ โอ้โหเย็นมากๆเลยครับโอ้ยสุดยอดเลยครับโอ้โหรู้สึกเย็นมากๆเลยครับก็เดี๋ยวผมก็ท้านะครับอีกสี่ท่านด้วยกันนะครับที่จะมาร่วมบุญด้วยกันนะครับท่านที่หนึ่งนะครับน้องยาลือชาภาอริยเดชโชตินะครับที่ทำงานอยู่ ยูนิเวอร์ด้วยกันนะครับส่วนท่านที่สองนะครับก็คือหลานสาวที่คอยดูแลคุณแม่ผมนะครับน้องไอติมธนาพรธรรมวิมลนะครับท่านที่สามนะครับก็เพื่อนที่อยู่ซีแพคด้วยกันนะครับน้องจุนสาธิตนะครับส่วนท่านที่สี่นะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ไกลถึงขอนแก่นนะครับน้องเปิ้ล จันกีฬาทองหล่อนะครับก็ปฏิบัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมทำได้ครับขอบคุณครับ